Yo, hear that kid? I'm Kevin Love, and you ain't ready for this. I got a recipe I want to share. Come after me, you better beware.
การเต้นคือการเคลื่อนไหวร่างกายและการขยับตัวไปตามจังหวะเพลงรวมทั้งอารมณ์และความรู้สึก ซึ่งในปัจจุบันรูปแบบของการเต้นมีมากมายหลากหลายรูปแบบ เพราะด้วยความหลากหลายนี่เองทำให้การเต้นเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วทั้งโลก จึงมีการเปิดโรงเรียนสอนเต้นขึ้นมามากมายครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้รายงานไว้ว่า60%ของผู้เรียนเต้นมีความฝันอยากเป็นศิลปินหรือแดนเซอร์ ส่วนอีก40%เป็นผู้ที่ต้องการหากิจกรรมทำในเวลาว่างครับ และหนึ่งในโรงเรียนสอนเต้นน้องใหม่ที่มีผู้คนให้ความสนใจ และกำลังได้รับการตอบรับจากผู้ปกครองและคนทั่วไปก็คือ Dance Me Up สถาบันสอนเต้นสำหรับผู้ที่มีใจรักในการเต้น ที่นี่มีคอร์สสอนเต้นอันหลากหลาย เปิดโอกาสให้คนทุกคนที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ สามารถมาเรียนกับ Dance Me Up ได้ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า ใครๆก็สามารถเต้นได้ และเพราะด้วยคอนเซปต์นี้เองที่ทำให้ Dance Me Up สามารถสร้างยอดขายต่อเดือนได้มากถึง 250,000 บาท ทั้งๆที่เพิ่งเปิดสถาบันมาได้เพียงแค่ 10 เดือนเท่านั้น เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่า Dance Me Up จะโชว์ลีลาสเต็ปการเต้นได้เข้าตากรรมการให้ตีแตกได้หรือไม่ ไปชมกันครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกผู้ชมนะครับ สู่รายการ SME ตีแตกครับ เรื่องราวดีๆนะฮะของธุรกิจที่เกิดขึ้นกับความหลากหลายจากความคิดนะฮะของเจ้าของธุรกิจ SME ดูได้ทุกวันศุกร์อย่างนี้ทางช่อง 5 นะครับ เดี๋ยวนี้ 4 ทุ่มครึ่งสบายๆท่านผู้ชมบอกโอ้ยเยี่ยมยอดเลยก็เชื้อเชิญชมได้นะครับและธุรกิจที่จะนำเสนอในค่ำคืนนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความบันเทิง วันนี้เชื้อเชิญให้ดูในเรื่องราวของโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับเรื่องราวของการเต้นจะเป็นอย่างไรเขาใช้ชื่อว่า Dance Me Up เชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหเราเปิดรายการในเรื่องราวของระบำรำฟ้อนนี่ก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของและคุณครูด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะแนะนำตัวก่อนคุณอะไรครับ
ชื่อครูกิฟต์นะคะ ง่ายๆค่ะ
ครับ
เขมิออนบุญเกียรติค่ะ
หน้าที่หลักๆเป็นอะไรบ้างครับ
ก็เป็นผู้บริหารแล้วก็คุณครูค่ะ
อ๋อโอเคครับต่อไปเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ อิสเลศเบญจรัตน์นะครับชื่อครูโอโมสอนฮิปฮอปเคป๊อป
ครับ อ๋อก็เป็นครูเป็นหลัก
ใช่ครับ
โอโม่เวลาสอนเด็กนี่ยืนขาถ่างอย่างนี้ป่ะ
มี
อ๋อเป็นแบบเปิด
ผลยังไงวะฮะ
เอานิดหน่อยค่ะ
แฟชั่นของนัก
เหรอฮะ
อาจารย์
เต้นอ๋อต้อง
อ๋อครับผม
เป็นคนเปิดเผยครับ
มั่นคงเนอะเนอะ
ฮะฮะฮะโอโม่เหรอคุณที่บ้านนี่แม่นี่ใช้ยี่ห้อนี้ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
โอโมครับโอโม ชื่อโอเฉยๆครับชื่อโอเฉยๆแต่ใน
ฮะ
ผิวเป็นทอง
วงการชื่อโอโมอ่า
โอโม่คือเจอทีไรนี่ซักผ้าตลอดเลยนะฮะ
โอ้โหเปิดรายการมายังไม่ทันไร ขาโหดเราก็เล่นปล่อยมุกซะก่อนแล้ว ผมว่าวันนี้น่าจะสนุกแน่ๆเลยละครับ
อ่ะสุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะชลทิพย์และยามาศค่ะ เป็นฝ่ายบริหารอย่างเดียวค่ะ
เป็นครูด้วยไหมฮะสามประสานนะนี่คือหลักๆนะฮะ
ไม่เป็นค่ะ
อ้าวพูดถึงในตัวธุรกิจของเรา Dance Me Up เขาคืออะไร ที่นี่คือ
Dance Me Up คืออะไรก็คือโรงเรียนสอนเต้นค่ะง่ายๆค่ะเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนเนี่ยมีทุกแบบทุกสไตล์หมายถึงว่าการเต้นเนี่ยมีบัลเล่ต์มีฮิปฮอปมีเคป๊อปมีหลากหลายอะค่ะแล้วก็สำหรับทุกเพศทุกวัยคือเราไม่ได้เจาะจงเฉพาะว่าจะต้องเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่คือเราต้องการสื่อให้
ครับ ครับ
คนที่สนใจการเต้นเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบการเต้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานเท่านั้นใครๆก็เต้นได้อะค่ะ
พูดแบบนี้ไม่เห็นภาพ ผมว่าเราลองไปดูกันดีกว่าครับ ว่าที่ Dance Me Up มีการเรียนการสอนอะไรกันบ้าง สำหรับใครที่อยากเต้นไม่ว่าจะหนุ่มสาวเด็กหรือผู้ใหญ่และอยากเต้นแบบไหนที่ Dance Me Up เขาสอนให้คุณเต้นเป็นได้ครับ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าใครๆก็สามารถเต้นได้ทำให้ที่นี่มีนักเรียนหลายวัยและมีคอร์สสอนเต้นที่หลากหลาย โดยแบ่งการเรียนเต้นเป็นประเภทต่างๆ เช่น 1. บัลเล่ปูพื้นฐานการเต้นบัลเล่ตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นไปจนถึงบัลเล่ระดับสูง เปิดสอนตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไปครับ 2. ฮิปฮอปกับการเต้นในจังหวะที่เร็วเป็นการเต้นที่ไม่มีรูปแบบตายตัวอิสระและทันสมัย โดยผู้เต้นไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานก็สามารถเต้นได้ สามารถสอนให้คิดท่าเต้นใหม่ๆ หรือจะเต้นตามศิลปินคนโปรดก็ย่อมได้ครับ 3. K-POP เป็นการสอนเต้น cover ในสไตล์เกาหลี โดยนำท่าเต้นมาจากมิวสิกวิดีโอและคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลี บอกได้คำเดียวครับว่า การเต้นแบบนี้กำลังมาแรงทีเดียวครับ 4. Contemporary Dance เป็นการสอนเต้นประยุกต์ โดยมีพื้นฐานอยู่ที่การนำการเต้นบัลเล่มาผสมกับยิมนาสติกที่เน้นการเคลื่อนไหวของร่างกาย เป็นการคิดสร้างสรรค์ท่าเต้นขึ้นมาใหม่ให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นครับ 5. ลีลาศคอร์สสำหรับผู้ใหญ่ที่หัวใจรักการเต้น เป็นการฝึกการเต้นในจังหวะต่างๆ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงระดับสูงครับ โอ้โห มีคอร์สสอนเต้นที่หลากหลายขนาดนี้ รับรองครับว่าคุณจะได้เต้นในแบบที่ชอบแนวทางที่ใช่ ในแบบที่คุณต้องการแน่นอนครับ
ทุกครั้งเราก็จะมีคณะกรรมการหลากหลายรูปแบบมาช่วยวิเคราะห์และก็ตัดสินด้วย จากครั้งที่แล้วก็ถือว่าฮือฮาและก็ได้รับการต้อนรับจากท่านผู้ชมเลยทันทีนะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทย คุณวัลลภว่องจิตวุฒิไกรครับ เจ้าประจำของเราเข้มข้นตรวจเข้ม เดี๋ยวนี้ถือว่าถ้าหากว่าได้ตรวจเข้มอย่างนี้ แล้วก็ให้คำแนะนำอย่างนี้ ทุกคนยกย่องนะฮะอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยครับ วันนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของแดนซ์ผู้ที่อยู่ในวงการและเป็นที่ยอมรับนะฮะต้องท่านผู้นี้เลยนะครับ ครูเป็ดนะครับ เป็นคณะกรรมการตรวจสอบอีกหนึ่งท่าน ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของแดนซ์เหมือนกันมี House of Dance นะฮะคุณเบลชนะดอครับ <laughs> โอ้โห เรามีนะฮะนักศึกษามาด้วยนะฮะมาชมเป็นนักศึกษา MBA จากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ที่ยกมือขึ้นมานี่เป็นคู่มือเริ่มต้นธุรกิจ SME จากเครือธนาคารกสิกรไทยนะฮะคนละหนึ่งเล่มนะฮะอย่างนี้มาลงเรียนได้ไหม
ได้ค่ะสบายมาก
สบายมากครับ
ทุกกลุ่มทุกอย่างได้หมดนักศึกษาได้หมดครูบาอาจารย์ได้หมด
ได้ค่ะ
เอาละเริ่มต้นแล้วนะฮะอ้าว
คือเราเปิดมาเพื่อที่
ตอนนี้กี่ปีแล้วดีกว่า
10 เดือนค่ะ
10 เดือนค่ะ
อายุ10 เดือน เพิ่งเปิดมา10 เดือน
ซึ่ง target ของเราเนี่ยตั้งแต่เด็กที่พอที่จะรับรู้และการแบบสามารถที่จะ control ได้ก็คือประมาณ3 ขวบจนไปถึงอายุผู้ใหญ่สูงวัยอายุ60
3 ขวบจันทร์ธัญมัฒน์ทำอะไรอยู่ครับ
จำไม่ได้
จะไม่ได้นะ
จำไม่ได้ไม่รู้ทำอะไรอยู่แต่ไม่ได้เต้น
จะไม่ได้นะ คุณเป็ด3 ขวบครึ่งเต้นหรือยังฮะ
ยังอ่ะ
ยังเลยคุณเบล
ถ้าเต้นผมก็ท่าเต้นสองอย่างนะเต้นแรงเต้นกาครับ
ยังแพ้คนลบก็ยังใช่ไหมฮะก็แสดงว่าใช้ได้ก็เรียกว่า3 ขวบครึ่งถึง60
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็น range ช่วงอายุประมาณนี้ เพื่อที่จะให้คนที่เขารักในการเต้นเนี่ยค่ะมาเรียนที่เรา
ครับ
เราก็จะ provide ครูแล้วก็การสอนที่ดีทุกๆอย่างเนี่ยให้กับเขา
แน่นอนครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญของ Dance Me Up ก็คือ ครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการเต้นนั่นเองครับ เพราะครูที่นี่มีทักษะในการเต้นและการสอนที่ถ่ายทอดให้ผู้เรียนเข้าใจได้ง่าย และที่สำคัญผ่านการคัดเลือกจากคุณครูกิฟต์ด้วยตัวเองทุกราย อีกทั้งมีความเป็นกันเองกับผู้เรียนทำให้ผู้เรียนไม่เครียดในระหว่างเรียนด้วยครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของครูใหม่ ครูสอนบัลเล่ต์เด็กกันดีกว่าครับ ว่า Dance Me Up คืออะไร
ที่ Dance Me Up นะคะเราอยู่กันอย่างเป็นครอบครัว แล้วก็เด็กๆ ก็จะมีความใกล้ชิดผูกพันกับคุณครูมาก นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีการเสริมสร้างพัฒนาการด้านอื่นๆของเด็กๆ อย่างเช่น การพูดภาษาอังกฤษ การร้องเพลง แล้วก็กระตุ้นให้เด็กๆ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ไปในทางที่ถูกต้องค่ะ ที่ Dance Me Up นะคะ เราก็จะมีคุณครูที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในแต่ละด้าน อย่างบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะมีคุณครูแค่คนเดียวสอนการเต้นทุกๆ รูปแบบ ตัวใหม่เองเนี่ยถนัดสอนบัลเล่ต์นะคะ โดยเฉพาะบัลเล่ต์สำหรับเด็กเล็ก เราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถถ่ายทอดให้เขาได้ดี แล้วก็เขาจะได้รับจากเราไปอย่างเต็มที่
<laughs> เรียกได้ว่าครูที่นี่ใครถนัดสอนแบบไหนก็ได้สอนในสิ่งที่ตัวเองรักและถนัดจริงๆครับ และเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการเรียนการสอนมากที่สุด Dance Me Up จึงจำกัดจำนวนผู้เรียนไม่เกิน 6 คนต่อคลาส เพื่อให้ง่ายต่อการสอนและดูแลได้อย่างทั่วถึงครับ ด้วยลักษณะเด่นของ Dance Me Up ทำให้น้องลิซซี่ นักแสดงรุ่นจิ๋วผู้มีผลงานมากมายทั้งโฆษณาและละคร ยังมาเรียนบัลเล่ต์ณสถาบัน Dance Me Up แห่งนี้กับเขาด้วยคนครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่ดีจริง คงไม่ได้รับความไว้วางใจจากคุณแม่น้องลิซซี่แน่นอนครับ
ค่ะสาเหตุที่พาน้องลิซี่มาเรียนที่ Dance Me Up นะคะ เพราะว่าคุณครูกิฟต์ค่ะ มีความสามารถมีจิตวิทยาในการสอนเด็กเล็ก ๆ เพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ยจะไม่เหมือนเด็กโต เราต้องมีเหมือนกับมีวิธีที่จะสอนเขาเข้าถึงได้ เพราะว่าไม่เด็กเล็กๆเนี่ยสมาธิเขาจะอยู่ได้ไม่นาน น้องลิซี่เนี่ยเขาก็จะ happy มากๆ ที่เวลามาเรียนบัลเล่ต์เนี่ยเขาจะชอบเรียน แล้วก็เขาก็รักคุณครูแล้วเขาก็รักเพื่อนๆด้วยค่ะ ลิซี่ชอบเรียนบัลเล่ต์ไหมคะ
ชอบเรียนค่ะแม่ เพราะมันสนุกดีไม่เหมือนเปียโนเปียโนหยักเลยอะค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับเขาจะได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยอะค่ะ ได้ฝึกกระโดดอะไรเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยวิถีชีวิตคนกรุงเทพเนี่ยเด็ก ๆ บางทีอาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมากนักอะค่ะสำหรับลิซี่นี่คือการมาได้เรียนบัลเล่ต์เนี่ยนอกจากเขาได้ออกกำลังกายแล้วเขาก็ฝึกนับจังหวะด้วย ซึ่งเป็นพื้นฐานแล้วก็เป็นสมาธิในการที่จะฝึกอะไรต่อไปที่ชอบมากๆคือมันเป็นกลุ่มเล็กๆอะค่ะ คุณครูก็จะเข้าถึงเด็กเล็ก ๆ ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับทุกครั้งที่มาเรียนก็จะ enjoy แล้วคุณครูเนี่ยก็จะมีเทคนิคใหม่ๆ มีวิธีใหม่ๆ มาสอนให้เด็กไม่เบื่อค่ะ มีเหมือนกับสอนเต้นท่านู้นท่านี้ใส่ปีก หรือว่าเป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเหมาะกับเด็กวัยประมาณ 4-5 ขวบแบบนี้ค่ะ จากการที่พาลิซี่มาเรียนที่ Dance Me Up นะคะ ก็เห็นพัฒนาการของลิซี่ว่าลิซี่เรียนมาประมาณ 3 เดือนเนี่ยเขาเต้นได้เยอะขนาดนี้นะคะ มีพัฒนาการสูงสำหรับเด็ก 5 ขวบเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจกับลูกตัวเองว่าเขาก็ทำได้นะ สุดยอดค่ะ
และนอกจากนี้ Dance Me Up ก็ตั้งอยู่ที่อาคารจามจุรีสแควร์ซึ่งอยู่ในแหล่งชุมชน เป็นศูนย์รวมสถาบันสอนพิเศษชื่อดังมากมาย ซึ่งสะดวกต่อการเดินทาง เพราะตั้งอยู่ใจกลางเมืองอีกด้วยครับ แม่เรียกได้ว่ามีจุดเด่นมากมายขนาดนี้ ผมชักอยากจะมาเรียนที่ Dance Me Up ด้วยคนซะแล้วสิครับ
เด็กเนี่ยค่ะ ตอนแรก ๆ มาถึงเลยเนี่ยค่ะ ไม่มีความกล้าแล้วก็ไม่มีความคิดว่าตัวเองอยากจะทำอะไร เขายังไม่รู้เลยว่าเขาอยากจะทำอะไร เดินมาถึงก็ยังเกาะขาแม่อยู่ไม่ยอมเข้าโรงเรียน คือปัจจุบันนี้เขาพัฒนาขึ้นมากคือเขาสามารถที่จะไปเต้นหน้าห้องได้ออก
ไปเต้นได้ออกงานได้ ประเด็นคือว่าตอนนี้เรามีกำลังยกตัวอย่างเด็ก5 ขวบอยู่คนหนึ่ง
ใช่
มันเหมือนเนอร์เซอรี่มากกว่าหรือเปล่าครับ
อืม
ใช่มันเหมือนการสอนเนอร์เซอรี่ให้เด็กพยายามจะโค้ชเด็กหรืออะไรแต่มันไม่ใช่โรงเรียนเต้นอ่ะ
โอ้โห เจอคุณวันลบทักว่าเหมือนเนอร์เซอรี่มากกว่าโรงเรียนสอนเต้น ก็สอนเด็กเล็กนี่ครับคุณวันลบเขาก็ต้องให้เด็กมีความกล้าแสดงก่อนแล้วจึงสอนเต้นยังไงล่ะครับ
ทำไมคนที่อายุ3 ขวบครึ่งถึง60จะต้องมาเรียนที่คุณไม่ไปเรียนกับคุณปูเป็ดคุณเบลเขาเพราะ
อย่างของในคลาสของเด็กที่โอสอนจะเป็นฮิปฮอปกับเคป๊อป
ครับ
ทั่วไป คือเราไม่ได้ปล่อยท่าไปอย่างเดียวแล้วให้เขาเต้นตามเราจบ คือพยายามถามเขาว่ารู้จักใครบ้างศิลปินคนนี้
ฮะ
บางคนเด็กบางคนรู้จักจัสตินบีเบอร์อย่างบางคนชอบไมเคิลแจ็คสัน ก็ตกลงกันในกลุ่มในห้องว่าอยากเหมือนจัสตินบีเบอร์ ก็คือ week นี้หรือว่าภายในเดือนนี้เนี่ยเราก็จะสอน
มีเทคนิคการสอนแปลว่าเรากำลังจะบอกว่าเราเปิดกว้างสำหรับที่จะให้เด็กได้ร่วมกันคิดกับครู
เหมือนเป็นธีม
ใช
ใช่ครับ
่
แปลว่าที่อื่นเขาอาจจะต้องไปตามหลักสูตรหรือไง
คือสมมติว่าคนเนี้ยเขาต้องการเรียนเพลงเนี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะโอเคเปิดคลาสให้หนึ่งคลาส
แปลว่าหลักสูตรนั้นเปลี่ยนแปลงตามผู้เรียนได้
ใช่ค่ะคือบางโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีกำหนดว่า
ประเด็นอย่างนี้อ้าว ฟิกเลย
มี 3คนขึ้นไปนะเขาถึงจะเปิดคลาสให้นักเรียน
อ๋อเราเปิดคลาสได้เลย
เรามีคนเดียวเราก็เปิด
แล้วคิดราคาคนเดียวนั้นเท่ากับ3คนไหมคิดเป็นราคาปกติ
เราก็คิดเขาเป็นราคาปกติ
อ๋อ
<laughs> เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับ นี่ขนาดว่าถ้ามีเด็กนักเรียนเพียงแค่คนเดียว ทาง Dance Me Up ก็จะเปิดคอร์สสอนเต้นตามที่นักเรียนร้องขอมาให้ด้วยครับ ซึ่งไม่ว่านักเรียนคนไหนใฝ่ฝันอยากจะเป็นเหมือนนักร้องศิลปินท่านใด ทาง Dance Me Up เขาจัดให้ได้หมดตามคำขอของนักเรียน เช่นเดียวกับที่น้องลิซซี่ เขาก็ใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินคนดังกับเขาเหมือนกันครับ แหมมีข้อดีเยอะสักขนาดนี้ ขนาดขาโหดของเรากับครูเป็ดยังอดตะลึงกับเขาไม่ได้ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันต่อครับ ว่าที่ Dance Me Up ยังมีจุดเด่นอะไรอีกบ้าง สักครู่ครับ